สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 18 มกราคม 2567 อันดับแรกก็มาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ 61 บาท 30 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาอีก 60 สตางค์ราคาท้องถิ่น 58 บาท 30 สตางค์ยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้ 61 บาท 16 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 1 บาท 39 สตางค์ราคาท้องถิ่น 58 บาท 16 สตางค์ ยางแผ่นรมควัน ชั้น 3 วันนี้ 63 บาท 23 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาอีก 14 สตางค์ราคาท้องถิ่น 60 บาท 23 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 47 บาท 89 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาอีก 10 สตางค์ราคาท้องถิ่น 44 บาท 89 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ 24 บาท 94 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาอีก 5 สตางค์ราคาท้องถิ่น 21 บาท 94 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมง 26 บาท 33 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาอีก 4 สตางค์ราคาท้องถิ่น 23 บาท 33 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 65% ค้างคืน 31 บาท 12 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาอีก 6 สตางค์ราคาท้องถิ่น 28 บาท 12 สตางค์และยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ 35 บาท 74 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาอีก 5 สตางค์ราคาท้องถิ่น 32 บาท 74 สตางค์ก็ถือว่าราคายางพาราช่วงนี้ก็พุ่งขึ้นติดต่อกันมาก็หลายวันแล้วนั่นเองครับท่าทีว่าจะยังไม่หยุดจุดไม่อยู่และสุดท้ายนี้ก็จะพาไปชมการซื้อการขายยางพาราของต่างประเทศกันเลยครับว่าแนวโน้มทิศทางจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับ